วันนี้พี่มีเรื่องขำๆในอดีตมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ คือเมื่อ ประมาณสักสองปีพี่ไปตลาดไปดูหา หาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปเจอแม่ค้า นะคะ ร้านนึงเขาแนะนำว่า ชุดนี้คนท้องใส่ได้นะ เพราะว่ามันใส่แล้วอ่ะรู้สึก มันจะรู้สึกสบาย เพราะว่ามันเป็นเนื้อผ้านิ่มๆนะคะ พี่ก็อ๋อค่ะ ไม่ได้ตอบอะไรเขาไปมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่า หูอื้อไปเลยนะคะ <laughs> เพราะว่า มันมีอะไรมากมายเลยนะคะ ขึ้นในหัวเราเนี่ยนะคะ ว่าโห เราดูโทรมขนาดนั้นเลยเหรอ ดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ เราอ้วนลงพุงขนาดนั้น จนมีคนทักว่าเราท้องเลยเหรอ นะคะ มันเหมือนกับเรา สูญเสียความมั่นใจได้เหมือนกันนะคะ พอพี่กลับมาจากตลาด ก็เลยมาดูกระจก นะคะ ยืนดูตัวเองอีกครั้งแบบพิจารณา ว่าที่เขาพูดอะมันจริงไหม ผลปรากฏว่ามันจริงนะคะ เพราะว่าวันนั้นพี่ใส่ชุดที่แบบชุดยาวๆอะ ถ้าคนไม่รู้ไม่สังเกตก็ ไม่รู้มาก่อนเนี่ยนะคะ ก็จะคิดว่าพี่ท้องแน่ๆ เพราะมันเป็นชุดยาวคลุมลงมานะคะ ก็พี่ก็ไม่ได้โกรธแม่ค้านะคะ เพราะว่าพี่ที่แม่ค้าเขา ทักเราเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเราท้องหรือเปล่า เขามีแต่เขาคิดว่าเขามีความปรารถนาดี ที่อยากให้เราใส่ชุดที่มันเหมาะกับคนท้อง เพราะว่ามันนิ่มใส่สบาย พี่เข้าใจ แต่พี่อะ <laughs> เอามาคิดสำหรับตัวเองเนี่ยมากมายเลยนะคะ แต่ก็ได้ ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ จากคำพูดของพี่เขา ก็เลยมาปรับเรื่องของการกินการนอนใหม่นะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีน้ำหนักตัว ในตามมาตรฐานนะคะ ไม่ได้ให้มีน้ำหนักมากขึ้นนะ ตอนนั้นพี่น้ำหนักถ้าจำไม่ผิดนะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้านะคะ แต่ตอนนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าต่ำไปถึง สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สำหรับพี่นะคิดว่ามันผอมไป เพราะว่าพี่อายุ ห้าสิบ กว่าแล้วนะคะ ถ้าน้อยกว่านี้มันจะดูแบบโทรม นะคะ มันจะดูแบบ เนื้อตัวมันจะแบบแห้งๆอ่ะนะคะ อยู่ประมาณเนี้ยพี่พอใจแล้วนะคะ ก็อยากขอบคุณเนาะ <laughs> ที่ ที่พี่เขาทักวันนั้นอะแม่ค้าทักวันนั้นอะนะคะทำให้ เรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ดีขึ้น ได้รักตัวเองมากขึ้นนะคะ ได้กลับมาแบบว่าเป็น เวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะคะในวันนั้นกับวันนี้เป็นอะไรที่แตกต่างกันมากเลยนะคะ ก็ พี่คิดว่านะในไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีหรือว่าคอมเมนต์ไม่ดี ถ้าเรามองว่าในจุดนั้นนะคะมีจุดที่ดีอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เรา เอามาแก้ไขนะคะแล้วก็จะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ในเคสนั้นทำให้พี่ดูดีขึ้นในวันนี้นะคะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่กับพี่กระแตในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ